รู้ไหมครับว่าคุณเป็นคนเจ้าเสน่ห์ ผมจะมาสอนทุกคนนะครับให้มีเสน่ห์ในตัวเองนะครับไม่ได้หมายถึงการไปทำพิธีกรรมใดๆนะครับแต่มีเสน่ห์ได้ด้วยความรู้ครับความรู้ที่จะมาสอนนะครับก็คือความรู้คอร์สบาร์โค้ดชีวิต0ถึง99ครับคนทั่วไปนะครับเข้าใจว่าเรื่องของตัวเลขนั้นเนี่ยเป็นเพียงเรื่องของเบอร์โทรศัพท์มือถือเท่านั้นครับซึ่งนั่นคือความเข้าใจผิดนะครับแท้จริงแล้วเนี่ยเราทุกคนมีตัวเลขประจำตัวนะครับที่เรียกว่าบาร์โค้ดชีวิตครับติดตัวมาตั้งแต่เกิดครับถ้าเรารู้แล้วนะครับเราจะสามารถที่จะนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์กับชีวิตครับไม่ว่าจะเป็นการวางแผนชีวิตนะครับรู้ข้อดีรู้ข้อเสียนะครับและก็ยังอ่านความหมายของตัวเลขต่างๆครอบคลุมไปถึงเบอร์โทรศัพท์มือถือทะเบียนรถทะเบียนบ้านหมายเลขบัตรประชาชนหมายเลขบัตรเครดิตรหัส ATM คุณจะรู้ทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับตัวเลขครับเพราะตัวเลขเป็นภาษาสากลครับไม่ว่าชาติใดศาสนาใดนะครับก็ล้วนแต่ใช้ตัวเลขจริงไหมครับและที่สำคัญนะครับคนที่มีความรู้แบบนี้เนี่ยล้วนแต่เป็นคนที่มีเสน่ห์นะครับในคลาสสัมมนานะครับหรือว่าในสังคมใดๆก็ตามนะครับเพียงแค่คุณบอกว่าคุณสามารถแปลความหมายโทรศัพท์มือถือได้นะครับผมเชื่อเหลือเกินครับว่าจะมีคนลุมล้อมคุณนะครับโดยเฉพาะหนุ่มๆนะครับจะมีสาวๆนะครับเอาเบอร์มือถือเนี่ยมาให้คุณวิเคราะห์ครับคุณก็จะสามารถที่จะสร้างความสัมพันธ์ที่ดีนะครับนำไปสู่การพบปะกับคนที่ถูกใจได้ในอนาคตครับหรือถ้าคุณเป็นเจ้าของกิจการนะครับเพียงแค่เห็นโทรศัพท์มือถือนะครับคุณก็สามารถแปลความหมายมอบหมายงานที่ตรงกับคนที่เข้ามาสมัครงานได้ครับแบบนี้ดีไหมครับและถ้าเกิดสมมุติว่าคุณเป็นคนทำงานนะครับการที่คุณมีความรู้นี้นะครับความรู้เนี่ยคุณสามารถเอาไปประยุกต์ใช้นะครับสร้างเสน่ห์ให้กับตัวเองนะครับแล้วก็สร้างคุณค่าให้กับตัวของคุณเองได้นะครับในคอร์สนี้นะครับเราจะสอนตั้งแต่ที่มาของตัวเลขนะครับการหาบาร์โค้ดชีวิตของตัวเองนะครับการหาคู่เลขที่เป็นคู่เลขเฉพาะเจาะจงของตัวเองเท่านั้นนะครับและก็เจาะลึกลงไปถึงความหมายของตัวเลขแต่ละตัวครับตั้งแต่0ไปจนถึง99เลยครับรู้ครบแล้วนะครับเมื่อรู้หมดนะครับบางครั้งเนี่ยการที่รู้แล้วไม่สามารถเอาไปทำอะไรได้นั่นคือเปล่าประโยชน์นะครับแต่ที่นี่นะครับเราสอนให้คุณรู้วิธีการแก้ไขรู้วิธีการปรับจูนตัวเลขนะครับที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิดแล้วมันอาจจะไม่ดีเท่าที่ควรนะครับคุณสามารถนำมาปรับแก้ไขให้มันดีได้แบบสมเหตุสมผลครับเราไม่เน้นพิธีกรรมเราเน้นความเป็นสากลเราเน้นที่ความรู้เราเน้นที่ความเข้าใจครับที่นี่เรามีกลุ่มไลน์นะครับเป็นกลุ่มปิดนะครับผู้เรียนทุกคนสามารถที่จะสื่อสารกับอาจารย์ผู้สอนโดยตรงนะครับไม่มีการผ่านแอดมินนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมั่นใจได้ 100% นะครับว่าเรียนจบไปแล้วระหว่างเรียนนะครับสามารถที่จะสอบถามปัญหานะครับจนกว่าคุณจะเข้าใจครับที่สำคัญนะครับคุณจะได้เรียนรู้วิชาลับนะครับที่มีสอนที่เดียวในประเทศไทยเท่านั้นนะครับก็คือเบี้ยแก้บาร์โค้ดชีวิตนะครับเป็นตัวเลขที่จะเอามาปรับแก้ตัวเลขที่ไม่ดีนะครับในชีวิตของเราครับหรือว่าเราเอามาปรับใช้ในการวางเบอร์โทรศัพท์มือถือได้ด้วยเช่นเดียวกันครับหากสนใจนะครับสามารถที่จะสอบถามโปรโมชั่นนะครับกับทางแอดมินเพจนะครับเพียงแค่พิมพ์ 99 ครับ
ผมชื่อหมูครับ อาชีพเป็นตัวแทนประกันชีวิต แล้วก็เป็นที่ปรึกษาทางการเงินครับ วันนี้ประทับใจครับกับอาจารย์เอแล้วก็อาจารย์ลินนะครับ ในเรื่องของศาสตร์บาร์โค้ดชีวิตนะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่สามารถเป็นเรื่องสากลครับที่สามารถพิสูจน์ได้ทั่วโลกเลยนะครับ ไม่ใช่คำว่างมงายนะครับ แล้วก็วันนี้ครับถ้าเรารู้เรื่องตัวเลขเนี่ยผมมีความเชื่อว่าเราจะสามารถวางแผนในอนาคตได้นะครับ
ชื่อสุรดาเลือดเกษราธรรมนะคะ ชื่อแอร์ค่ะ อาชีพเราทำร้านขายยาแผนโบราณในรูปแบบของออนไลน์ค่ะ
สวัสดีค่ะ เอิร์ธนะคะ ปุรดาค่ะทำอาชีพเดียวกันอยู่ด้วยกันค่ะ
ความประทับใจของคอร์สบาร์โค้ดชีวิต0ถึง99อะค่ะ
ความประทับใจ
คือมันทำให้ คือแอร์รู้สึกว่าในชีวิตเราอะเราเจอตัวเลขเยอะมาก ไม่ว่าจะแบบวันเดือนปีเกิดนู่นนี่นั่นมีหลายคนชอบพูดกับเราด้วยว่าชีวิตเราจะเป็นแบบนั้นแบบนี้
อืม
แต่ว่าวันนี้พอได้มาเรียนเองอะมันทำให้เรารู้จริงๆว่าตัวเลขไหนกันแน่ที่มันสำคัญกับชีวิตเราตัวเลขไหนที่มันมีผลกับชีวิตเราจริงๆ
อืม
แล้วเราเอาตัวเลขนี้ไปวางแผนชีวิตได้ยังไง
อืม อืม
คืออันนี้มันเป็นคอร์ส intro นะคะ แต่ว่ามันทำให้เรารู้ว่าอะไรสำคัญ พอเราสำคัญแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยศาสตร์เนี้ยมันไม่ใช่แบบทุกคนคือเขาเรียกว่าไม่งมงายอะค่ะแต่มันคือเรื่องที่อาจารย์อะเอามาผูกกับความเป็นสากล
อืม อืม
แล้วมันก็ใช้อย่างเงี้ยทั่วโลก แล้วมันทำให้เรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยจริงๆมันลึกซึ้ง
อืม
แล้วประกอบกับเราทำวิชาชีพที่เกี่ยวข้องกับธาตุของคนและ
ใช่อืม
เขาเรียกว่าสุขภาพของคนนะคะเรื่องตรงเนี้ยมันเกี่ยวข้องและเชื่อมโยงเรารู้อยู่แล้ว แต่เราไม่เคยเอามันมาเชื่อมกันพอวันนี้เราเห็นความเชื่อมโยงค่ะมันเลยรู้สึกว่าทุกเรื่องมันเกี่ยวข้องกันหมดเรามันก็เลยเห็นว่ามันมีผลกับชีวิตเรายังไง แล้วเราเอาไปช่วยเหลือคนอื่นต่อได้ยังไงสำหรับแอร์คือมันไม่มีความงมงายอยู่ในนั้นอยู่แล้วค่ะ แต่สิ่งสำคัญไม่มากกว่านั้นคือพอเรียนแล้วอ่ะมันเอามาวางแผนตัวเองแล้ววางแผนครอบครัวแล้วก็วางแผนคนรอบตัวเราให้เราอ่ะใช้ชีวิตกันอย่างแบบมีความสุขมากขึ้นได้ค่ะ
พบกันในรูปแบบคอร์สออนไลน์ เรียนที่บ้านปลอดภัย ปลอดเชื้อ ได้ความรู้เหมือนเดิม มีข้อสงสัยสอบถามได้ตลอด แล้วพบกันในคอร์สนะครับ สวัสดีครับ